ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนนะคะควรที่จะต้องระมัดระวังอะไรกันบ้างในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สิ่งที่มายอยากให้ดูแลตัวเองมากๆนะคะ ข้อแรกคือในเรื่องของคำพูดค่ะ พูดกับคนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในบ้าน อันนี้ขอเตือนเลยนะคะ นอกจากกรรมที่มันจะกลับมาสนองคุณแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ท่านนั้นนะคะ เขาเคยหวังดีกับคุณ มันจะกลายเป็นคำสาปแช่ง หรือเป็นคำเสียใจนะคะ ทำให้ในเรื่องของการงานการเงินของคุณมีปัญหาโดยเฉพาะคุณจะเจอคนอื่นๆ พูดจาให้ร้ายนะคะ หรือว่าเขาพยายามทำอะไรเนี่ยแทงข้างหลังคุณหรือคุณอะทำคุณคนไม่ขึ้น แล้วก็แนะนำค่ะให้ปล่อยปลาดุกนะคะ หรือปลาหมอก็ได้นะคะ อย่างละสามหรือห้าตัวแล้วกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ ก็คือญาติผู้ใหญ่ที่บ้านนั่นเอง คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อยากให้ระวังในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะ โดยเฉพาะรถสี่ล้อสีขาวขุ่นหรือสีเทาแบบขุ่นๆ ถ้าทะเบียนของคุณประกอบไปด้วยเลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขสองนะคะ ให้ไปที่วัดนะคะ แล้วก็ให้หลวงพ่อเนี่ยพรมน้ำมนต์ให้ทำบุญให้แม่ย่านางนะคะ เปิดบทสวดมนต์นะคะ เวลาคุณนั่งขับรถอยู่นะคะ โดยเฉพาะบทพาหุงกับบทยอดพระกันไตรปิฎก แล้วก็กรวดน้ำให้กับแม่ย่านาง ช่วยในเรื่องของอุบัติเหตุที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ได้มีรถยนต์แบบนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของการลงรถนะคะ เปิดประตูไม่ได้ดูไม่ได้ระวังหรืออยู่ดีๆเนี่ยมีรถจากไหนก็ไม่รู้นะคะ พุ่งเข้ามาโดยที่คุณก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ตรงนี้นะคะแนะนำนะว่าเหมือนกันค่ะสวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎกนะคะ แล้วก็บทพาหุงนะคะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วนะคะ จะไม่มีอะไรทำร้ายให้คุณเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ค่ะ วันศุกร์นะสิ่งที่อยากให้ดูแลตัวเองดีๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของอาหารการกินนะคะ จะมีเรื่องของการแพ้แพ้แบบรุนแรงอาจจะต้องไปฉีดยาหรือไม่ก็รู้สึกหายใจไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ แนะนำนะคะให้งดพวกอาหารทะเลนะคะ ขอเป็นของที่ร้อนเท่านั้นนะคะ กึ่งสุกกึ่งดิบอย่างนี้นะคะ ขอแนะนำว่าให้งดไปก่อนนะคะ ผ่านเดือนสิงหาไปแล้วค่อยกลับมาทานได้ตามปกตินะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะ ใครที่กำลังเตรียมคลอดเป็นคุณแม่มือใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อยากให้ระวังเรื่องของขาพลิก เรื่องของการที่จะเดินสะดุดหกล้มหรืออยู่ดีๆขาอ่อน ตรงนี้เนี่ยดื่มน้ำหวานบ้างทำให้ร่างกายสดชื่นสักหน่อยนะคะ จะได้ปลอดภัยจากเรื่องน้ำตาลตกอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือความดันต่ำนะคะ ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ท้องนะคะ หรือว่าไม่ได้ตั้งครรภ์นะ ให้ระวังในเรื่องของการเดินขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรือว่าเดินบนบริเวณที่สูง คำว่าที่สูงของไปรวมถึงการขึ้นเขา การขึ้นบันได การใส่ส้นสูงพวกนี้รวมทั้งหมดเลยนะคะให้ระวังบริเวณขาข้อเท้านะคะกระดูกตั้งแต่บริเวณหัวเข่าลงไปข้างล่างนะคะตรงนั้นเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องระวังมากๆในเดือนสิงหาคมนี้ต่อมาค่ะคนที่เกิดวันพุธนะคะไปรวมเลยนะคะทั้งกลางวันกลางคืนนะคะคือเรื่องของการนอนค่ะทั้งนอนไม่หลับทั้งเครียดคิดเยอะนะคะหรือว่าอยู่ในสภาวะมันนอนไม่ได้นะคะตรงนี้เนี่ยส่งผลต่อสุขภาพระยะอันใกล้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีโรคคล้ายๆกับตาแดงนะคะหรือว่าตาเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นอันนี้ไปไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ที่เป็นเนี่ยมันมาจากเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรผสมกับการดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่างน้อยๆนะคะแก้ง่ายๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้คุณได้หลับอาจจะต้องทานยาช่วยหรือเปล่าอันนี้ไปมองว่าค่อนข้างจะจำเป็นนะคะเพราะมันจะกระทบในเรื่องของสุขภาพด้านอื่นๆโดยเฉพาะเรื่องตาที่มันจำเป็นมากๆสำหรับการใช้ชีวิตเนาะนี่ต้องดูแลตัวเองเยอะๆเลยคนที่เกิดวันอังคารนะเดือนสิงหาเนี้ยจะมีภาวะในเรื่องของความเครียดค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองเรื่องของคนอื่นที่ไปช่วยเขาอยู่ดีๆก็โยงไปโยงมามากระทบกับตัวคุณเป็นต้นนะคะอันนี้อยากให้ปล่อยผ่านนะคะแล้วก็พยายามแก้ปัญหาทีละข้อนะคะปีกวิเวกนะคะจะช่วยให้คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยสบายใจได้เร็วที่สุดแล้วก็สามารถเปลี่ยนดวงได้เร็วที่สุดนะคะแต่บอกว่าปัญหานะคะมีไว้ให้แก้ไขไม่ได้มีไว้ให้หนีนะคะอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเราหนีได้หนีแต่ถ้าเป็นเรื่องของเราต้องแก้ไขนะคะเพราะว่าจะเจอตั้งแต่เดือนสิงหายาวไปถึงเดือนกันยาเลยนะคะสำหรับคนวันอังคารวันจันทร์นะคะอยากให้ระวังในเรื่องของญาติผู้ใหญ่นะคะหรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยมีอาการที่ป่วยเจ็บจะต้องผ่าตัดหรือว่าจะต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆนะคะในช่วงเดือนสิงหานี้แนะนำนะคะว่าให้สวดบทโพชฌงคปริตนะคะแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณเองนามสกุลเก่านามสกุลใหม่นะคะญาติที่เสียไปแล้วนะคะแล้วก็ญาติที่กำลังป่วยอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเสียเงินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนที่ป่วยนะคะหรือถ้าคนไม่ป่วยแต่มีลูกรักอย่างเช่นสุนัขเอ่ยน้องหมาน้องแมวอะไรพวกนี้นะคะก็อยากให้กรวดน้ำให้เขาด้วยเพราะน้องก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะไปเจาะหรือให้น้ำเกลือนะคะแล้วก็เสียเงินก็พอสมควรอยู่นะคะอันนี้นะคะคือทั้งหมดเจ็ดวันนะคะสำหรับเดือนสิงหาค่ะที่คุณจะต้องเตรียมระมัดระวังแล้วก็พยายามไม่ให้สิ่งที่ปายบอกเกิดขึ้นนะคะถ้าไม่เกิดดวงคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ